ไปห้าได้มานะครับหอยลูกยอแล้วก็ หอยคันไถนะครับเนี่ย ก็เอาไปแกงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้บอลเอาไปต้มนะครับกินกับน้ำจิ้มเพราะว่าบอลชอบกินขี้หอยครับขี้ ในตัวหอยลูกยอนี่ครับอร่อยมากเลยนะ นี่ ได้มาเยอะเลยครับ หลังน้ำ เอาไปแกงก็ได้นะครับ แต่วันนี้ ต้มครับกินน้ำจิ้ม นี่ครับตัวมัน มันก็จะติดสาหร่ายด้วยนะครับนี่ ก็จะสกปรกนะ บอลคิดว่าพอต้มน้ำเดือดแล้วครับเอาเทน้ำทิ้งไปก้อนหนึ่งน้ำแล้วก็ใส่น้ำไหมนะครับต้มอีกทีหนึ่ง แต่นี่เราก็ ล้างก้อนครับหน่อยๆ โอ้โหน้ำดำปีเลย ที่ครับ บนเดินห้าแป๊บเดียวเองนะครับได้เยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวบนล้างให้สะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวไปต้มน้ำครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวมากินกัน นี่ครับต้มหอย เปิดแก๊สนะครับ ใส่ในกระทะเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูนะครับเดี๋ยวบอลทำน้ำจิ้มนะ นี่ครับน้ำจิ้มบอลก็จะใส่พริกนะครับแล้วก็กระเทียมครับแล้วก็หอมแดงครับ มีเท่านี้แหละ ตำจนแรกครับแล้วก็เดี๋ยวก็ปรุงรสนะครับน้ำตาลน้ำปลา มะนาวชูรสครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบนข้อตำก่อน นี่ครับบนใจดูว่าหอยคันไถนี่ครับเปิดปาก เร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวก็สุกเนี่ยดู ดูครับดู โหร้อน นี่ โหเปิดปากเร็ว เดี๋ยวบอลจะต้องตักขึ้นก้อนนะครับ แต่นี่บอลสังเกตดูแล้วนะครับว่าน้ำไม่ซกปรกมากนะ ถ้าเกิดเป็นน้ำสี สีเขียวๆเยอะนะครับเดี๋ยวบอลก็จะเปลี่ยนน้ำนะ นี่ครับหอยคันไถเปิดปากมันแล้วบนข้อตักก้อนนะ นี่ครับ เอาขึ้นก่อน โอ้โจร โอ้ย ไม่ไหวคลางเลยครับทุกคน เนี่ย โอเคครับบอลตักแป๊บนึง นี่ครับพอบอลเอาห้อยหอยคันไถขึ้นหมดแล้วครับน้ำก็เริ่ม เขียวๆนะครับเดี๋ยวบอลจะเปลี่ยนน้ำนะ เปลี่ยนน้ำครับ โอเคครับบอลใส่น้ำไม่ไปแล้วครับต้มไหม ข้ออีกประมาณห้านาที สามนาทีถึงห้านาทีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวบอล ปรุงน้ำจิ้มนะ น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำตาลปี๊บครับ โอ้เหนียวมาก เกลือนะครับ เยี่ยวเยี่ยวลงไป ผงชูรสครับ มะนาวครับ ลูกหนึ่งกับสองเสี้ยวนะครับลองดูก่อน โอ้น่ากินมากเลย ชิมก่อนครับ โอ้โหอร่อยมากเลย แม่ปรุงเพิ่มแล้วนะครับพอดีเลย นี่ครับบอลคิดว่าได้ละ ได้แล้วครับมันข้อตักแล้วกัน สวัสดีครับ เสร็จแล้ว โอ้เยอะเลยครับดู อืม หอยกันไทยกับหอยลูกยอครับ ใครที่ไม่เคยกินนะครับ อืมก็ลองไปห้ามากินดูนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ทะเลอ่ะ บนว่าน่าจะมีนะครับ ลองไปห้ามากินดูครับ อร่อยมากเลย มาครับชิมชิม หอยลูกยอ กินหอยลูกยอต้องมีไม้จิ้มฟันด้วยนะครับ งัดออก อี โรนมากเลยครับ ดูสิครับขี้มันออกมาด้วยเนี่ย อืมน่าจะอร่อยขี้มัน มันชอบกินขี้ครับมันก็จะแบบขมๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็มันๆ อืม ก็มัก อืม อร่อยเลยครับ อืม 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 เปิดกันได้ อืม แซ่บครับ จุบอยู่ข้างในเลย อืม จิ้มลงไปนี่ครับให้ติดพริกด้วยนะ อร่อยมาก สองโป่งเลย อืม อืม บางอันชุบก็อยู่ข้างในเลยนะ ออกลำบากครับ โอ้ออกเลย พอแล้วครับ บอลคิดว่าต้มพอดีเลยครับวันนี้นี่ขี้ออกมาด้วยเลยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า ต้มไม่นานนะครับขี้มันก็จะไม่หลุดออกนะก็จะเหนียวเหนียวนะครับแต่บอลคิดว่านี่พอดีเลยนะ เดี๋ยวบอลจะลองชิมแบบ ไม่เอาขี้ดูครับ ขี้มัน โอ้โหขี้มันยาวกว่าตัวอีกครับดู ตัวนิดเดียวครับขี้เยอะ โอ้โห ไม่ใส่ขี้ก็ร่อยเหมือนกันนะครับ มันจะกรุบกรุบ บางคนก็ จะเอาแต่เนื้อนี่ครับเอาไปแกงนะเอาขี้ออกครับ ร่อยมากเลยครับ ไม่รู้ใครมา งอครับดู อืม โอเคครับอีกตัว เดี๋ยวบอลเอาไปกินกับพี่อุ้มด้วยนะครับนี่ อืม โอ้ร่อยมาก อีกตัวกลับมา ได้มาอีกตัวครับ อร่อย ปิดคลิปครับตัวนี้ อืม สุดยอด โอเคครับเอาไว้เท่านี้แหละ พบกันไม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปของบอลกดไลค์บอลด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการ ลงคลิปใหม่ๆของบอลนะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บายครับ